ก่อนเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Rides เพื่อไม่พลาดทุกคลิปรีวิวเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร ยานพาหนะยุคใหม่และอาวุธสุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้ทางช่องจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในขีปนาวุธที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปี 2026 นั่นคือ KSSHCH SS-N-1 ขีปนาวุธยุทธศาสตร์ที่ผสานความแม่นยำ เทคโนโลยีล้ำสมัยและพลังการทำลายล้างอย่างน่าทึ่ง ขีปนาวุธรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาโดยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธเพื่อตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ที่เน้นความเร็วและความชาญฉลาดในการบังคับควบคุม KSSHCH SS-N-1 มาพร้อมกับระบบนำวิถีอัจฉริยะที่ใช้ AI และเรดาร์ความละเอียดสูงร่วมกับ GPS แบบทหารทำให้สามารถระบุตำแหน่งเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนหรือสัญญาณรบกวนสูง หัวรบของขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถติดตั้งได้หลายรูปแบบทั้งแบบธรรมดาและแบบนิวเคลียร์ โดยมีพิสัยยิงไกลถึง 750 กิโลเมตร เหมาะสำหรับการปฏิบัติการทั้งในทะเลและบนพื้นดิน ขีปนาวุธนี้ถูกออกแบบให้สามารถยิงจากเรือรบประเภทครูซเซอร์ เรือดำน้ำและฐานยิงภาคพื้นดิน ซึ่งช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานให้กับหน่วยรบอย่างมาก ลักษณะทางกายภาพของ KSSHCH SS-N-1 มีความยาวประมาณ 9 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 0.85 เมตร น้ำหนักรวมประมาณ 3.5 ตัน ตัววัสดุของจรวดใช้คอมโพสิตที่ทนความร้อนสูงและลดแรงต้านอากาศขณะบิน ส่งผลให้สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงและหลบหลีกระบบป้องกันทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขีปนาวุธรุ่นนี้ยังมีระบบปรับเปลี่ยนเป้าหมายระหว่างกลางอากาศ ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในสนามรบจริง จุดเด่นอีกประการของ SSN-1 คือความสามารถในการพรางตัวจากเรดาร์ด้วยเทคโนโลยี stealth ที่ผสมผสานเข้ากับรูปทรงทางพลศาสตร์และวัสดุพิเศษที่ดูดซับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ทำให้ขีปนาวุธสามารถทะลุผ่านแนวป้องกันของฝ่ายตรงข้ามได้โดยไม่ถูกตรวจจับ ระบบขับเคลื่อนของจรวดใช้เทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้เกิดการปล่อยตัวอย่างรวดเร็วและปลอดภัย พร้อมระบบควบคุมเสถียรภาพอัตโนมัติ ในภาพรวม KSSHCH SS-N-1 ถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ทันสมัยที่สุดแห่งปี 2026 ทั้งในด้านเทคโนโลยีความแม่นยำและพลังการทำลายล้างเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่หลายประเทศให้ความสนใจ และอาจเปลี่ยนสมดุลทางการทหารในอนาคตได้ หากคุณเป็นผู้ที่หลงใหลในเทคโนโลยีอาวุธล้ำสมัยหรืออยากรู้ทันยุทธศาสตร์การรบสมัยใหม่ วิดีโอนี้คือคำตอบของคุณ อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Rides เพื่อรับชมเนื้อหาสุดเข้มข้นแบบนี้ในตอนต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ